ฝูงใหญ่เนี่ย
ใหญ่มาก
ได้แห่มา
อดอด
ฮะ
อด
<laughs> สวัสดีครับนะครับ พบกันกับเวลาตอนเย็นๆกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราขึ้นไฟกันแล้วนะครับ
เฮ้ยมันตอมตลอดแน่เลยเนี่ยมีไฟอ่ะ
ขึ้นไฟ นะครับ เพื่อที่เราจะ ตกหมึก นะครับ
เฮ้ยมันไม่หนีนี่หว่าพ่อ ดูดิ ตอดเลยเนี่ย
ไม่นี่หรอกมันเข้ามาไอ้นี่มั้ง
โอ้ตอดเบ็ดเลย
มันเข้ามาไอ้นี่มันเข้ามาเล่นไฟดิ
ตอด เดี๋ยวก่อน
เข้ามาเล่นไฟ
เนี่ยจิบน้ำด้วย โอ้ย
โหดูดิครับ
บอกแม่ลองเอาเบ็ดมานี่ ดูดิดูดิ ดูดิ จะตอดเบ็ดอยู่แล้วน่ะ โคตรโคตรเท่
ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ แหเหวี่ยงอะได้เนี่ย
โอ้ย เยอะมาก
โอ้ ตัวกำลังกินเลย เนี่ย
กำลังกินเลยล่ะ
ตัวเท่าปลาทูเลยมั้งไหนนะ
พอๆกันเลย
นะครับ ตกเย็นมาก็เตรียมตัวนะครับ กินป่ะ กินป่ะ ไฟนะครับ กินนะ นี่กันเราอยู่กันในเรือนะครับ นี่ทำการ
กินเหยื่อนี่หว่า
ฮะ
กินเหยื่อ
ลองดูดิเอา
นี่
มาตกดิ กินกิน โอ้ย
เห็นปะ
เป็นร้อยร้อยเลยเนี่ยมองจะไม่ค่อยเห็นโอ้ยไม่ได้เอาไฟลงมาด้วยเนาะ
เสียดาย
ดูครับดูดูดูโอ้เป็นก้อนเลย
เห็นว่ามันตอดเหยื่อหนูอ่ะ หนูโยนลงไปอ่ะ บอกไม่อย่าโยนแบบนั้นมันหนี
ก้อนเลย ตุ่มเลยเนี่ย เสียดายว่ะ
นี่ก็ด้วยเนี่ย
หมึกมาแล้วเนี่ย โอ้ยสองตัว สามลูกนู่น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 เห็นป่ะ นี่ไปเจาะ
ตลาดจะตายพวกเนี้ย
โอ้ยนั่นนะมาเกาะยัง ลองปล่อยปื๊ดลงไปอ่ะให้มันตามมันจะกินป่ะ
ไม่กินเหมือนเดิมลองดูนะดู
โอ้ยมีสีกุ้งกินหมึกนู่นน่ะ โอ้ย ไปเจอตัวใหญ่แบบวันนั้นมันกินเหยื่อปลาเนาะ
บอกแล้วมันไม่กิน
เออ
ตลาดจะตายพวกเนี้ย
นี่ไงลูกอยู่นี่สามตัว
กินเหมือนเดิมอ่ะ
ไอ้หมึกมันมาเล่นไฟแล้วครับแต่ยังไม่กินนี่ตาม เกาะเอ้ยเรียบร้อยว้ายปล่อย
บอกแล้ว
โอ้ย
ฉลาดมากอ่ะ ฉลาดเกิน
ยกกามาแล้วเนี่ยไม่รู้ โอ้ฝูงยังใหญ่เพราะว่ามันไล่กินปลามากกว่าว่ะ
โอ้โห
เนาะ โอ
มันไม่กินห้รอกดูแล้ว
ดูดิ นี่ เอา นี่ น้องได้แต่โยนี่แหละ มัดได้ป่ะ มัดดี <laughs> มัดดีๆ ดู ไปตัดออก อุ้ยนี่อุ้ยตัวยังยาวเลย นี่ เข้ามานี่เมื่อกี้นี่ ค่อยๆโศกค่อยๆโศก
ดูมันอ่ะไม่เกาะด้วย
ไอ้ฝูงหมึกทั้งนั้นเลยเนี่ย
ดูดิ
ว่าไฟหลอดนี้ออกวะ
ไหนเนี่ย
เออ
ออก
ออกมันอ๋อมันปล่อยทางนู้นมันกินในนี้มันกินลูกปลาเพราะว่า นี่ไงเห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้โห
บอกแล้วว่ามันไม่กินมันฉลาดอ่ะ โคตรฉลาดอ่ะ
หมึกมันมาเล่นไฟอ่ะ
สุดยอดจริงๆ
พอปั่นไฟแล้วขึ้นเลยอ่ะ
ปั่นไฟแล้วขึ้นเลย
นี่ทำอะไรเนี่ยไอ้ผูกอะไรอ่ะ ผูกปลาเหรอ
จะลองห้อยปลาดูว่ามันจะกินหรือเปล่า
ไอ้ที่เสียบพ่อไม่รู้เก็บไว้ไหนมันหายไปแล้วมั้ง
โยกานะ
เออที่ก่อนเนี่ยพ่อเสียบไว้ตรงนี้แหละมันหายไปแล้วมั้ง
ไม่ได้ เออ
มันจะได้ผลมันเกาะมันก็ไม่อยู่อะดิ
ลองดูก่อนไง
เกาะป่ะ
ไม่เกาะ
โทรศัพท์ลูกพี่นุ่นโทรมา โยนนะครับ หมึกกำลังเข้ามา โยนแล้วจะยังไม่เข้า ยังไม่กินนะครับ กำลังวุ่นหากุ้งกันอยู่ นะครับต้องเปลี่ยนกุ้งบ่อยๆครับ ตัวนี้โยนไปไม่กินเปลี่ยนตัวใหม่ มันไล่กินลูกปลาลูกปลาเข้ามาข้างเรือเพียบเลย มันไล่กินลูกเหยื่อนะครับมันไม่ได้กิน พวกกุ้งพวกอะไรนะครับถ้ามันกินเหยื่อปลอมแจ๋วเลย เปลี่ยนเลย โยนใหม่ ไป โอ้เข้ามาตั้งหลายตัวไม่ยอมกิน มันไม่กินก็เอาใหม่ ดูครับ มันเข้ามาแต่มันไม่ยอมกิน อยู่รอบๆเต็มเลยครับชายไฟ โอ้ หมดซิทถ้ามันไม่กินก็ มันไม่กิน โยนไปดิโยนไปดิ โอ้นี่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 โอ้ตัวยังใหญ่ย้อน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  ให้มันเกาะกันนะ ไปแล้ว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  อย่า โดนแล้ว โอ้ยหลุด
ผมไม่อยากหย่อนใกล้กัน
โอ้ยหลุดเดี๋ยวเสียดาย
เฮ้ย
เกาะแล้วโอ้ย โยนไปโยนไปโยนไป กินสีส้มมึงมันรู้วะมันเกาะโอเค โอ้ยหลุดอีก
โอ้ มันไม่ได้เกาะแน่นขนาดนั้นอ่ะ โอ้มันเกาะด้านข้างอีกนะ
เอ้ยมันเกาะด้านข้างกุ้งมันฉลาดว่ะ
โอ้ฉลาดเลยอ่ะ
โอ้ยกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่
ใหญ่มาก
โอ้ยครับ โอ้เกาะแล้วหลุดยกขึ้นมาหลุด ขี้ดำปีหนวดขาด ไม่
พอละพอละ
มันเกาะโอ้ยหลุดอีก
มันกินสีส้มเนี่ย
หย่อนลงไปนี่อย่าวัดไม่ต้องวัดมือกินอย่าวัด ให้มันเกาะแล้วก็ค่อยโยกโยกขึ้นมาเฉยไม่ต้องไปวัดมัน โอ้ตัวนู่นน่ะตัวนู้นตัวใหญ่ตัวขาวนั่นน่ะ
เสร็จแล้ว
ตัวนู้นตัวใหญ่ เกาะปั๊บถอยแล้ว มันเกาะข้าง
เกาะข้างอ่ะ
นี่โอ้ย
โอ้ย
มันเกาะข้าง
ตายไม่กินหรอกโอ้โหเกาะแต่ด้านข้าง
โอ้โห หมึกเป็น10 ตัวเลยน่ะขึ้นมาเนี่ยก้อนนี้เนี่ย โยนไปโยนไปขึ้นมาเล่นไฟครับ กุ้งตัวเล็กเราไม่เหลือเลยเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่ใช่กุ้งตัวเล็กก็แจ๋วเลยนะ มันฉลาดมันเกาะข้างมันกินสีส้มอ่ะ ไม่ได้แหบงานนี้ ดูดิดูดิ โอ้ยเกาะตั้งหลายทียังไม่ได้นะครับโอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า
หาตัว
สนุกสนานไป เยอะเยอะเยอะเมื่อกี้เป็นก้อนเมื่อกี้เนี่ยเป็น10 ตัวนู่นน่ะ ตัวขาวๆนู่นนู่นตัวใหญ่นู่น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 เกาะบิ๊กเกาะบิ๊ก นี่มาแล้วเนี่ยมาแล้ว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 นี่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 ปล่อยปล่อยปล่อยอย่าพึ่งอย่าพึ่งวัดมันลงไปก่อน มือใหม่เนาะเนาะ นู่นน่ะตัวขาวๆนู่นน่ะดูหมึกด้วยน่ะ ไปวัดเดี๋ยว ขาดอีก ตกหมึกเขาไม่ให้วัดมันเนิบเนิบ คันอันที่จริงนะครับถ้าเป็นคันตกหมึกต้องใช้คันอ่อนๆนะครับ ถ้าคันมันแข็งเราวัดแล้วมัน ความตกใจของคนนะครับพอวัดแล้วมันจะได้แต่หนวด นะมันไม่ใช่ปลานะมันเป็นหมึก นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะตัวนู้นตัวใหญ่กัน นู่นน่ะขาวนู่นน่ะ โอ้ ไม่ได้แหเพราะว่านี่
ไม่ได้กินอ่ะอยู่แล้วล่ะ
มันเข้ามานะมันรู้นะตัวใหญ่ๆมันเข้ามาแล้วมันก็ถอย อย่าไปวัดมัน ตัวเองไปวัดไม่ได้กินมันหรอกวัดมันก็หนวดขาดเลย ดูครับหมึกเห็นเป็นตัวตัว แต่ไม่มีปัญญาเอามัน กุ้งมันตัวมันใหญ่ มันก็มาช้าแหละทีแรกเขาวัด แห่ข้อไป เรียบร้อยนะ ไม่เป็นไร
มันกินสีส้มอ่ะมันกินสีส้ม
กินสีส้ม สีแจ๊ดๆหน่อยมันชอบ
เร็วเร็ว
นู่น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 
โอ้ย มึงมากินโอ้ย
หมึก
สวิงไปไหน
สวิงอยู่ในห้องนู่นนี่ หมึกมันเกาะเหยื่อ
กูบอกแล้วมันเกาะเหยื่อ
นี่นี่นี่ตัวใหญ่ๆเลยดิเตรียมสวิงไว้เลย
ตัวเบลเลอร์เลยมันมาเกาะ
นี่นี่เกาะแล้วเกาะแล้วนี่นี่นี่เกาะแล้วเกาะแล้วเกาะแล้ว
ไปก่อนเนี่ยกัน
เกาะแล้วเกาะแล้วตัวใหญ่มันกินเหยื่อ
เกาะแล้วเหรอ
เกาะแล้วเกาะแล้วค่อยๆค่อยๆแอบแอบแอบเดี๋ยวค่อยๆนะลูกนะเอาสวิงไหมพ่อเป็นคนตักอยู่ตรงนี้ดีกว่า
มานี่มานี่นี่
เอาสวิงมานี่เอาสวิงมาเดี๋ยวพ่อตักเอง แอบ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 
เร็วเร็วเร็ว
แอบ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 
ก่อนเดี๋ยวก่อน
นะครับเห็นไหม ค่อยๆเอาขึ้นมันรู้มันรู้ มันรู้ค่อยๆเล่นกับมันค่อยๆเล่นกับมัน มันเกาะเหยื่อมันเกาะเหยื่อ มันปล่อยไปดิ ปล่อยไปไม่อย่าโยนอย่าโยนปล่อยมัน
โอ้ฉลาดเลย มาแล้ว
เดี๋ยว ให้ไม้ใกล้ก่อน ให้ไม้ใกล้ก่อน พอมันดึงหนูก็ปล่อยมันให้มันกินตายตัวก่อน ให้มันกินตายตัวก่อนให้มันกินตายตัวก่อนให้มันกินตายตัวก่อนใจเย็นๆตัวใหญ่ไหมตัวนี้วะ ให้มันตายตัวก่อนลูกให้มันเกาะใจเย็นๆก่อน ไม่ต้องรีบ นะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วดูดิ
ให้มันตายตัวก่อนมันจ้วงไม่ได้เดี๋ยวหลุดมือ นู่นตั้งหลายตัวนู่นเห็นไหมน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ หมึกทั้งนั้นน่ะ
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ค่อยๆเอาขึ้นมาให้มันอมปล่อยปล่อยปล่อยไปก่อนไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนลูกหย่อนไปเฉยเดี๋ยวมันก็กิน โอ้ย
พูดเยอะ
เยอะมากครับเยอะมากเยอะมากแต่ยังไม่ได้ตัวเลยเนี่ย โอ้ยแบบพอก็ใกล้จะหมด
มันจะกินกันเองแล้ว
แย่งกัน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  เถิบมาดิ เถิบมาดิเนี่ย
อย่าโยนมาอย่าโยนมามันหนี กลัวมันกลัว
เจอในเมื่อกี้จ้วงไม่โดน จ้วงมาทีแล้วครับจ้วงไม่โดน โอ้มันขึ้นมาตั้งหลายตัวเดี๋ยวรอให้มันไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่ เนี่ยนี่เนี่ยมาอีกแล้วน่ะ ตัวขาว เข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันตกใจเลย จ้วงไม่โดนมันมาเปลี่ยนกุ้งกันก่อน เดี๋ยว มันเข้ามาไหน
ทำยังไงก็ไม่กินที่เดิมเลย
โอ้มันตกใจด้วยไง
รอสักพัก
เออ นู่น ปลาหมึกเข้ามาเป็นฝูงเลย ไง FC ทางบ้านเห็นให้ชมได้หน่อยเถอะ กิน เดี๋ยวปล่อยไปแล้วพอเปลี่ยนกุ้งแล้วเผื่อมันกิน
เฮ้ย
แล้วเหยื่อปลาดึงยัง
เดี๋ยวปลาอยู่ ไม่ดึงเลย
ลองดึงไว้ดึงนี่ เกาะมันเกาะเหยื่อปลามันกินเหยื่อ โอ้ตัวดำเมี่ยมเลยนะ
กินลูกปลาแทนแล้ว
ไม่ใช่มันกินเหรอ
ไม่ใช่
ตื้อๆป่ะ
ปูฆ่าไปนี่ ปูฆ่า
ปลาหายหมดแล้ว โยนไป ก่อนแล้วนะ มันระแวงแล้วมัน นู่นนู่นสองตัวสองตัว
เฮ้ย เดี๋ยวดึง พอแล้ว
เรียบร้อย ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป ให้มันเกาะไป ให้มันเกาะไป
เกาะแหว
เออโอ้ยถ้าอย่างนี้นะ ถ้ามีโยกา มีตัวเสียบนะ เนี่ย ถ้ามันกินเหยื่อปลาอย่างนี้เสร็จนะ มันเราไม่ได้เตรียมมานะโอ้ยที่ติดไว้ก็หายไปไหนไม่รู้
จบแล้ว
ไอตัวน่ะไอตัวเดือยยาวๆอยู่ในกล่องเครื่องมือมั้งลูก ฮะ ไอที่เป็นไอปลาเนี่ย เป็นแบบตัวปลาน่ะ
ไม่ได้กิน
เออโอ้ย ขึ้นรอบลำเลย เต็มเลย มันเกาะมันตามกุ้งมานะแต่มันไม่กินนะ เกาะเหยื่อตัวเสียบผีเราก็ไม่มีด้วย
แล้วเราก็ไม่มีโยด้วย
เออแบตก็จะหมด โอ้ยเนาะ
โอ้ยโอ้ย
ได้แต่มองเห็นตัวมันครับ นี่ครับ ดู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 โอ้ยยอดแล้ว